เคราตินธรรมชาติที่ทรงพลังในการยืดผมที่แห้งกร้านและชี้ฟูตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้แบ่งปันวิธีทำสูตรเคราตินธรรมชาติสำหรับยืดผมนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรที่ทำได้ง่ายและวัตถุดิบก็หาได้ง่ายๆค่ะ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะคะ สำหรับวัตถุดิบที่เราต้องการนั่นก็คือกระเจี๊ยบเลยค่ะ กระเจี๊ยบสด 4 ลูกค่ะ ล้างน้ำทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นนำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ กระเจี๊ยบนี่มันจะทำให้ผมของคุณตรงตลอดไปเลยนะคะ เคราตินที่ทรงพลังที่สุดสำหรับการยืดผมหยิก ใครที่มีผมหยิกผมหยักโศกนะคะ อยากมีผมที่ตรงต้องทำสูตรนี้ใช้เลยค่ะ กระเจี๊ยบเขียวรักษาผมแห้งและหยาบกร้านให้ผมนุ่มสลวยนะคะ เมื่อหั่นแล้วเรียบร้อยนำลงภาชนะเลยค่ะ จากนั้นนะคะก็เติมน้ำสะอาดลงไปค่ะ เติมน้ำสะอาดลงไปอยู่ที่1ถ้วยตวงค่ะ กระเจี๊ยบมีสรรพคุณที่ดีต่อผิวพรรณและเส้นผมมากๆเลยนะคะ จากนั้นนำขึ้นตั้งไฟเลยค่ะ เราจะตั้งบนไฟแบบนี้นะคะ คนเป็นครั้งคราวนะคะ ต้มไปจนฝ่าจะได้เนื้อเจลที่หนืดเหนียวยืดแบบนี้แล้วปิดไฟค่ะ ต้มไปประมาณ10นาทีค่ะ แล้วก็ปิดไฟนะคะ ยกลงจากเตาค่ะ จากนั้นวางพักเอาไว้ให้เย็นนะคะ วางพักเอาไว้ให้เขาเย็นตัวลงมาให้สนิทเลยค่ะ เมื่อเขาเย็นตัวดีแล้วนะคะ จากนั้นเราจะนำมาปั่นค่ะ ปั่นให้ได้เนื้อของกระเจี๊ยบที่ละเอียดดีนะคะ เมื่อเราปั่นได้แล้วเรียบร้อยนะคะ จากนั้นนำมากรองอีกครั้งหนึ่งค่ะ เราต้องการแต่เจลของเขานะคะ เพื่อนำเป็นตัวครีมเคราตินสำหรับยืดผมค่ะ กรองเอาออกมาให้หมดเลยค่ะ เมื่อเรากรองมาได้แล้วเรียบร้อยนะคะ สีสันสวยงามวางพักเอาไว้ เรามาเตรียมวัตถุดิบตัวต่อไปค่ะ จากนั้นใส่แป้งข้าวโพดลงไปอยู่ที่1ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็เติมน้ำสะอาดลงไปเศษ1/4ของถ้วยตวงนะคะ แล้วก็คนผสมให้เข้ากันจนฝาแป้งข้าวโพดจะละลายดีค่ะ เติมน้ำลงไปแล้วก็คนให้ละลายดีนะคะ เมื่อเราคนจนแป้งข้าวโพดละลายดีแล้วนะคะ จากนั้นนะคะเรานำภาชนะมาอีกรอบหนึ่งค่ะ เทน้ำของแป้งข้าวโพดลงไปในภาชนะค่ะ จากนั้นก็เติมน้ำของกระเจี๊ยบนะคะ เจลของกระเจี๊ยบที่เราเตรียมเอาไว้ค่ะ เทผสมลงไปในภาชนะของแป้งข้าวโพดเลยค่ะ แล้วก็คนผสมให้เข้ากันค่ะ เมื่อคนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะนำขึ้นกวนบนเตาไฟค่ะ กวนด้วยไฟอ่อนค่ะ กวนไปจนฝ่าจะได้เนื้อครีมที่เนียนสวยงามนะคะ เมื่อเราได้เนื้อครีมที่เนียนสวยงามแบบนี้แล้วนะคะ ปิดไฟยกลงจากเตาเลยค่ะ เนื้อครีมสวยงามแล้วนะคะ จากนั้นเราก็นำชามผสมมาค่ะ เทตัวครีมใส่ชามผสมไป วัตถุดิบตัวต่อไปที่เราจะใส่คือน้ำมันมะพร้าวเลยค่ะ ใส่น้ำมันมะพร้าวลงไปอยู่ที่1ช้อนโต๊ะแล้วก็คนผสมให้เข้ากันค่ะ คนผสมให้เข้ากันดีนะคะ วิธีทำได้ง่ายวัตถุดิบก็หาได้ไม่ยากนะคะ เป็นสูตรที่ดีใครที่อยากมีผมตรงผมนุ่มสลวยนะคะทำสูตรนี้ใช้ค่ะ เมื่อเราคนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ จากนั้นเรามาดูวิธีใช้เลยนะคะสำหรับวิธีใช้ค่ะ เราจะใช้แบ่งผมของเรานะคะ เป็นช่อๆค่ะ เหมือนกับเวลาที่เราไปยืดผมเลยนะคะ แบ่งเป็นช่อๆ แบ่งเป็นชั้นๆนะคะ จากนั้นก็นำเคราตินที่เราทำไว้นี่แหละค่ะ ไปทาตั้งแต่โคนผมให้จรดปลายผม แล้วก็ทำการสปาเหมือนกับที่เราไปยืดผมเลยนะคะ ดึงให้เขาตรงๆทำสปาให้ครบหมดทุกช่อค่ะ เมื่อเราทำครบหมดทุกช่อแล้วนะคะ จากนั้นเราก็คลุมผมด้วยหมวกอาบน้ำพลาสติกค่ะ หรือว่าแรปด้วยพลาสติกก็ได้นะคะ คลุมเอาไว้แบบนี้ปล่อยทิ้งเอาไว้บน หนังหัวของเรานี่แหละค่ะ2ชั่วโมงค่ะ เมื่อครบ2ชั่วโมงแล้วเราค่อยไปสระผมนะคะ เวลาที่สระผมสระด้วยน้ำปกติเลยค่ะ อุณหภูมิปกตินะคะ โดยไม่ต้องใช้แชมพูเลยนะคะ ล้างออกให้สะอาดค่ะด้วยน้ำเปล่าค่ะ ล้างหลายๆรอบด้วยน้ำเปล่าโดยที่ไม่ต้องสระผมด้วยแชมพูนะคะ สูตรนี้ทำ2ครั้งต่อสัปดาห์นะคะ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีค่ะ ลองไปทำใช้กันดูนะคะ ท่านผู้ชมเป็นสูตรที่ดีมากๆเลยค่ะ เพียงแค่นี้คุณก็จะได้ผมที่ตรงสลวยสวยงามแล้วนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ เวลาสระผมจำเอาไว้นะคะ ไม่ต้องสระด้วยแชมพูค่ะ คุณจะได้ผมตรงและนุ่มสลวยตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ผมของคุณจะเปลี่ยนจากชี้ฟูและหยาบกร้านเป็นเรียบตลอดไปนะคะ เพื่อผลลัพธ์ที่ดีทำซ้ำสูตร2ครั้งต่อสัปดาห์ค่ะ สุดท้ายนี้สุขภาพดีและผิวพรรณดีเป็นของท่านผู้ชมค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ